คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่ล้นก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ มีบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ
하나, 둘, 셋. 안녕하세요.
กิมจิ
비비밥
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการรองท่านผู้อำนวยการ
คณะครูนิสิตฝึกประสบการณ์
และสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อไมโมดค่ะ
พี่ชื่อบุ๋นนะครับ
พี่ชื่อทีธีรพัฒน์ครับ
วันนี้นะครับน้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าพวกพี่จะมาทำอะไรครับ ก็ต้องรู้อยู่แล้วสิเพราะคุณครูบอกว่าคือการแสดงที่ไหน
มันคือการแสดงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
น้องๆรู้ไหมคะว่าชื่อเรื่องชื่ออะไร ไม่รู้ใช่ไหมคะงั้นพี่จะเฉลยให้ฟังค่ะ พี่เฉลยหน่อยค่ะ
พี่จะเฉลยแล้วนะครับ
ไหนครับพี่ที
รอแป๊บนึงนะครับ
กับหัวครับ
เอา
พี่ทีลองอ่านให้ฟังสิครับว่ามันคือเรื่องอะไรครับ
ขอแบบชัดๆเนาะ inner มาต้องมา
มันมีชื่อเรื่องว่าพระอภัยมณีนะครับ
แค่ชื่อเรื่องนะครับก็รู้แล้วว่ามันเกิดในยุคไหนครับ มันเกิดในยุค 2022 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปติดตามชมได้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไง
น้องๆพร้อมแล้วนะคะ
Let's
อินชมค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีท้าวสุทัศน์และพระนางประทุมเกสรผู้ครองกรุงรัตนา มีพระโอรสสององค์คือ พระอภัยมณีและศรีสุวรรณได้รับสั่งให้โอรสทั้งสองไปเรียนศิลปวิทยา พระอภัยได้เรียนวิชาปี่ ขณะที่ศรีสุวรรณได้เรียนวิชากระบี่กระบอง เมื่อสำเร็จวิชาก็ได้กลับคืนพระนคร
ป๊าป๊ามามากับผมกับท่านพี่เรียนจบแล้วขอรับ
เป็นยังไงกันบ้างลูกเป็นยังไงกันบ้างหรือ
กระผมเรียนกับ ปี่กระบอง ส่วนท่านพี่เรียนเป่าปี่ขอรับ
เมื่อได้ยินดังนั้น พระบิดาก็กริ้วช่วยพระองค์ไปเรียนวิชาชั้นต่ำไม่คู่ควรแก่กษัตริย์ จึงไล่ทั้งสองออกจากพระนคร
สุมาเป่าปงเป่าปีตีกับพี่กับบังไม่ยัง บ้านอื่น เขาเรียนการเมืองการปกครองการสู้รบ มันเกิดปีมังกร
มังกรเหรอป้ามังกรแล้วไงอ่ะกาบัวอะไรมันวะเฮ้ย ป้าคือไปถูกเทพเจ้าเสือขาว ข้าคืออาล่าหมาป่าฤดูหนาวที่น่ารักที่สุด
ท่านพี่อย่าไปเถียงท่านพ่อมันจะเป็นเปรตกับท่านพ่อ
ไปไป ออกจากบ้านไปเลย ไม่ต้องมายุ่ง
ใครกระโดดคุณ โทษนะนี่บ้านมึงเหรอ
ทั้งสองพระองค์จึงเดินทางดั้นด้นมาจนถึงริมฝั่งทะเล ได้พบพราหมณ์สามสาว Powerpuff Girl
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊กทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup ที่อุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรม และพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
สวัสดี ข้าชื่อโมรา เป็นหญิงที่สวยที่สุด ที่สุดที่สุด
มั่นใจได้
แม่น้ำนาย
ส่วนข้าวิเชียรผู้ที่สามารถยิงธนูได้เยอะที่สุดในโลก
และคนสุดท้ายข้าชื่อสานนท์ผู้ที่สามารถเรียกฝนได้ตามใจปรารถนา ปิ้วปิ้ว
นันเดลมาดี
มีปัญหาอะไรไหนเล่าสิ
มานี่มานี่เขาจะเล่าให้ฟัง
ทั้งห้าเข้าไปรวมหัวกอดคอเล่าถึงปัญหาที่พวกเขาเจอ ระวังโควิดด้วยนะ
นี่ข้าชื่ออภัย นี่น้องข้าสีสุเมื่อกี้พวกเราเพิ่งเนรเทศท่านพ่อออกไป เพราะว่าข้าเรียนเป่าปี่ส่วนน้องข้าเรียนกระบี่กระบอง เออนั่นแหละ
และพราหมณ์ทราบปัญหาของกษัตริย์ทั้งสองแล้ว เกิดสงสัยว่าวิชาของพระอภัยมณีมีคุณค่าอย่างไร
ไหน เจ้าเรียนเป่าปี่มาแล้ว ขอข้าฟังหน่อยสิ
ได้ได้
เฮ้ย นั่นมันคุย พระอภัยที่ไหนใช้เป่าคุย
ก็ที่นี่แหละ ช่วงนี้คุยขาดตลาดฟังปี่ไปก่อนละกันนะ
โอเค ได้
มึงรู้ชื่อเขายัง
นายเนาะค่ะ
แล้วทั้งสามก็ล้มลงหลับเพราะพระอภัยเป่าขลุ่ยเพราะเวอร์
อ่ะอีนี่ มึงคือนอนใด มึงเรียนยิมนาสติกบอก ตามมาสิว่าส่งออกมาสิบอก
ระหว่างนั้นนางผีเสื้อสมุทรซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำใต้ทะเลได้ผ่านมาเห็นพระอภัยนั่งเป่าขลุ่ยอยู่ นางผีเสื้อสมุทรจึงเดินยั่วๆแบบสับแบบใหม่มา
อ๋อสวยจังเลยครับ
สวัสดีค่ะสุดหล่อ แหมไม่ทราบว่ามีเมียหรือยังคะ
สวัสดีครับสุดสวยโสดครับ
นางจึงลักพาตัวพระอภัยให้กลับไปอยู่บนเกาะกับนาง นางผีเสื้อสมุทรจำแลงกายเป็นหญิงหน้าตาสวยงาม และแม้พระอภัยจะรู้ทั้งรู้ว่าสาวผู้นี้คือนางยักษ์แต่ก็ไม่อาจหนีไปได้
My hair. My outfit. My.
ลูกเหมือนปลาดุกเวอร์
ทั้งสองจึงอยู่กินกันจนมีบุตรชายหน้าตาเหมือนพ่อ
ตรงไหนก่อน
ความรักใคร่เลี้ยงดูจนอายุได้8 ปี จึงให้ชื่อว่าสินสมุทรสอนวิชาเป่าปี่และเพลงอาวุธให้จนชำนาญ วันหนึ่งนางผีเสื้อสมุทรออกถ้ำไปดูคอนเสิร์ตโดยทิ้งผัวกับลูกไว้
โชคดีนะจ๊ะเจอกันครับ
ลูกชายในวัยซนนึกคึกอยากออกไปเล่นข้างนอก เห็นแผ่นหินปิดปากถ้ำไว้จึงลองเข้าผลักเล่น อุ๊ย ก็เป็น นี่ มองออกไปเห็นหาดทรายงาม ทะเลกว้าง และป่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ตื่นตาตื่นใจออกวิ่งเล่นและว่ายน้ำด้วยความสนุกสนาน ในขณะที่กำลังเพลิดเพลินก็ไปพบเงือกเข้าโดยบังเอิญ
เฮ้ย
แปลกใจเห็นเป็นครึ่งคนครึ่งปลาจึงจับกลับบ้าน สินสมุทรพาเงือกกลับถ้ำไปให้พ่อดู พ่อเห็นเงือกก็เอ่ยถามแบบเลิ่กลั่ก
เฮ้ย นี่เจ้าไปเอาแอเรียลมาจากไหนสินสมุทรลูกรัก
สินสมุทรจึงเล่าเรื่องราวตั้งแต่เปิดถ้ำจนเอาเงือกเข้ามาให้พระอภัยฟัง
นี่เจ้าเปิดหลอดสินสมุทรชิบหายแล้วแบบที่นี่ เจ้ารู้ไหม ถ้าแม่เจ้ารู้อ่ะต้องโกรธมากแน่ๆเราอาจจะโดนฆ่าได้นะลูก
ทำไมท่านแม่ต้องโกรธด้วยพ่อ
สินสมุทรได้ฟังก็สงสัยจึงถามความจริงจากพระบิดา พระอภัยก็เล่าให้ฟังจนหมดสิ้น สินสมุทรรู้เรื่องแล้วก็เสียใจที่มีแม่เป็นยักษ์ เงือกที่ถูกจับมากำลังจะแห้งตายเป็นปลาตากแห้งเลยพูดขึ้นว่า
เข้าใจยังลูก
ถ้าสูสิเว้าโดนปานนี้ก็ปล่อยเลยเถาะสิตายแล้วนี่
ที่ตายก็ตาย ตายก็แค่เผาศพเนาะ งั้นเอางี้ไหมล่ะข้าจะวางแผนให้นางอะไปแบบทำมาสัก วันนั้นแหละแล้วค่อยหนี
ท่านแม่ก็ยอมไปหรอกช่วงนี้โควิดระบาดอยู่นะ
รู้จักแอลกอฮอล์ไหมคะ
บ่พ่อดอก
เงือกงั้นเอางี้นะเจ้าไปทำหน้าทำผมให้มันสวยๆแล้วพาข้าไปเกาะแก้วพิสดารวันนั้นแหละเราจะพากันหนีกัน เออโอเค
เมื่อถึงวันที่จะหนี พระอภัยก็หลอกนางยักษ์ตามที่วางแผนไว้ พัดขี่หลังเงือกพ่อแม่และลูกชายว่ายน้ำได้กันอยู่5 คืน นางผีเสื้อสมุทรระหว่างเดินทางไปเข้าค่าย นางมันลืมของเว้ยเลยกลับมาดูที่ถ้ำ
จะไปเข้าค่ายทั้งทีก็ลืมของซะได้ หวังว่าท่านผู้เฒ่าจะไม่ว่าอะไรนะ ท่านพี่ลูกเอาของมาให้แม่หน่อยแม่จะไปเข้าค่ายธรรมะ เอ้าทุกคนหายไปไหน ใครเปิดปากถ้ำฉันเนี่ยหรือว่าพวกนั้นจะหนีไป ไม่ได้ฉันจะขี่ปีกโบตาม
Can you hear me? Well,
ตามไป
ไปกันเดี๋ยวแต่งยักษ์ก่อน นางตามเรามาทันแล้วพระอภัยจะหนีไปกับลูกข้าเถอะ
รอโอกาสนี้มานานแล้ว
ด้วยความโมโห นางยักษ์จึงจัดการเงือกทั้งสองเสีย
ข้าจะรับได้ไหมนี่ ลูกปล่อยแม่ ไม่จะไปหาผัว ไปหาผัว
พระอภัยที่ขี่หลังเงือกหนุ่มหล่อมาจนถึงเกาะแก้วพิสดารได้ ก็รอดมาอย่างหวุดหวิด ส่วนนางยักษ์นั้นยังตามมาต่อไม่ได้ เพราะติดตมจ้า
ท่านพี่กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ให้ข้าเข้าไปหาผัว
ผมเป็นตมครับตรวจคนเข้าเมืองคุณไม่ผ่านกรุณากลับไปด้วยค่ะ
ถ้าพี่กลับมาหาน้องเถอะถึงพี่จะแตกต่างแต่น้องก็รักพี่นะ
ทั้งลูกชายเงือกหนุ่มและตมต่างรำคาญเสียงโหยหวน จึงบอกให้พระอภัยมณีทำอะไรสักอย่างกับนางทีนี้
นี่พระไผ่ทำอะไรสักอย่างทีสิ
เอาข้าจะแต่งหญิงสู้มันไปเลย
ฉันกล้า
เออแดกเธอกูดอก มอแดกเธอแดกเธอกูดอก
ท่านพี่ก็เป่าเพลงสนุกดีนะเนี่ย งั้นน้องจะยอมให้พี่ไปกับไอ้ปลาดุกของพี่ก็ได้
ไปโลดอะไรที่มันไม่ใช่ของตัวเองอะยังไงมันก็ไม่ใช่ขอหรอก
ฉันยอมไม่ได้ แกกล้าว่าฉันเหรอออกจะสวยขนาดเนี้ย เสริมหน้าอกมาเพื่อพระอภัยโดยเฉพาะเลยนะ
เสริมหน้าอกแปลว่าสวยค่ะ
โทษน้อยไม่ได้ชอบกี
โอ๊ย ท่านพี่แรงมากเลย แกฉันจะหยุ่มหัวแกวันนี้แหละ
ที่กระโดดเออใส่อีกเอามัน
โอ้ลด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 
อย่าเลยนะคุณพ่ออย่าเลยนะแต่คุณพ่อพี่ก็รักน้องจ้าอย่าเถียงกันเลยนะครับ
ทำไมท่านพี่ไม่เลือกน้อง
กระจกมีไหมคะอยู่บ้านน่ะ
แรงมาก ยอมไปก็ได้
วันนี้จางอย่าเพิ่ง
มีอะไรกัน เจ้าเป็นอะไร
ถึงนกจะร้ายกับพี่ตา สุดท้ายนกก็อยู่ข้างพี่ตานะคะ เป็นแฟนกันนะ
หยุดหยุดหยุดใช่แล้วก็ได้ มันไม่ใช่ ถ้าโลกมันจะอยู่ยากขนาดนี้ข้าขอตายแบบสวยๆก็แล้วกัน
แต่โลก
Music มาเลยค่ะ
อยากไปเป็นสาว
ความฝันฉันเดินเชิดชายอนาคตฉันสวยสดใส ฉันอยากไปเป็นสาว
พวกเราตัวแทนม.6 ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ